ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องสาธุชน มาหลายหมู่บ้านนะบ้านโนนพัฒนาบ้านนะบ้านเมืองทีบ้าน โนนครามสาย ตำบลเมืองปราสาท10 กว่าหมู่บ้านนะบ้านกะเพราบ้านดอนเท้าบ้านดอนนาดมาร่วมอนุโมทนาช่วงนี้แต่เช้าๆก่อนโมทนาบุญขอบคุณขอบใจบรรดาญาติโยม ที่มาร่วมบริจาคนะเป็นกองกฐินกองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะอนุโมทนาบุญ โยมมัคคนายกนะบ้านโนนพัฒนาก็มาร่วมปุยตยายหลายคนนะกองกฐินกองนี้จะได้เป็นกองที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตอนนี้ขบวนรถมาถึงแล้วนะสห จังหวัดนครราชสีมานะตำรวจสภ.โนนสูง นะ นำกระบวนมาแล้วก็เจริญสุขเจริญพรขอบคุณขอบใจสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน เดินทางมาถึงเรียบร้อยช่วงนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเปิด
พระครูปลัดสิทธิศักดิ์แล้วก็ นะชาวพุทธมาจากจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดนครราชสีมา ก็อนุโมทนา ขอบพระคุณขอบใจ นะ ที่ท่าน เมตตานะนำ นะญาติโยมชาวจังหวัดนครราชสีมามาร่วม นะในการทอดกฐินในครั้ง
พาไปพบกับหลวงพ่อด้วยสักสองท่าน
ลาไปก่อนคนดี สัญญาน้องจำให้มั่น สัมพันธ์สองเฮาที่มี
ขอบคุณญาติโยมกฐินทุกสายนะทุก
รอหน่อยเถิดนะคนดี สิ้นปีสิมาตามสัญ
อำเภอนะทุกจังหวัดทุกหมู่บ้านนะ
ญา
ทุกสถานที่อนุโมทนาบุญ นะที่มาร่วมกัน นะทอดกฐินในครั้งนี้ ขอบคุณญาติโยม อาเฮีย นะ มาจากจังหวัดสุรินทร์นำญาติโยมมา ร่วมทอดกฐิน นำซองมาให้หนึ่ง ชุดใหญ่ อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยโยม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของญาติโยมพุทธบริษัทพุทธเมธีชน ผู้มากด้วยบารมีทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกลที่เดินทางมาร่วมกัน ในวันนี้ เป็นผู้ที่พร้อมด้วยประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์อยู่ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แหล่ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภากาศแล้วแลลงแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาต ให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมานฐานิสโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าพระภิกษุเห็นสมควรแล้วจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทินสาธุ
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย อันเป็นมงคลชัยเคารพสักการะยิ่งของเราพุทธบริษัททั้งหลาย ขอน้อมกราบถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์พระครูปลัดสิทธิศักดิ์สุมโทด็อกเตอร์ ประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์ ในการ อุปถัมภ์อนุเคราะห์งานทอดกฐินสามัคคีวัดปราสาทแห่งนี้ ขอเจริญพรท่านประธานองค์กฐินคือท่าน คุณโยมท่านสัญญาสุขเสถียร ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาคหนึ่ง คุณโยมจิราพรสุขเสถียร ท่านรองประธานคุณโยมสอนรบดอธราประเสริฐ คุณโยมปนัดคุณโยมสุชาดาสุวรรณแสง หากอาตมาภาพกล่าวผิดประการใดก็ขออภัยด้วย อาตมาภาพ ทดสอบ อาตมาภาพ พระเสรีจิตตสุโภผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอนเท้าเลขานุการเจ้าคณะตำบลเมืองปราสาท ซึ่งได้รับ อนุญาตจากท่านพระธิการปัญญาจัตตมโรเจ้าวาดวัดปราสาท ให้ทำหน้าที่กล่าวสัมโมทนียกถา ซึ่งเป็นการกราบนมัสการขอบพระคุณ ท่านพระครูท่านพระอาจารย์พระครูปลัดสิทธิศักดิ์สุเมโธด็อกเตอร์ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบพระคุณพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ ได้มีเมตตา มาอนุเคราะห์ในงานบุญทอดกฐินสามัคคีวัดปราสาท ขอบพระคุณขอบคุณคุณโยมทั้งท่านประธานองค์กฐินตลอดจนรองประธานองค์กฐินและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พุทธบริษัทสาธุชนพุทธเมธีชนผู้มากด้วยบารมีศีลสุตตาธิคุณ ซึ่งเป็นผู้ที่เลิศเป็นผู้ที่ประเสริฐ ประกอบด้วยคุณธรรมบริสุทธิ์ทั้งนั้น ในงานทอดกฐินในวันนี้ ซึ่งทางวัดปราสาทต้องประกอบกิจการงานในหลายๆสิ่งและหลายอย่าง ที่จะต้องมีสิ่งก่อร่างสร้างขึ้นในหลายสิ่งและหลายอย่าง ซึ่งได้เงี่ยหูฟังเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานองค์กฐิน ได้ปรารภได้สนทนากับ หลวงพ่อสมานซึ่งเป็นผู้ครอง ผ้ากฐินในปีนี้ ได้ยินแว่วๆว่า น่าจะแต่หลักล้านโอ้อนุโมทนาสาธุนะโยมเด้อ ถ้าเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่าวัดปราสาท ตลอด 19 ปีที่อาตมาภาพ มาสวด อุปโลกที่วัดปราสาท แห่งนี้น่าจะเป็นปีนี้ที่มียอดกฐินสูงที่สุดเนาะคนโยม และอาตมาภาพในนามของ เลขานุการเจ้าคณะตำบลเมืองปราสาทซึ่งเป็นสหธรรมิกกับท่านพระอาจารย์ปัญญาตลอดระยะเวลา ที่อยู่ร่วมกันมาอาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้คุณโยมทั้งหลายจงประสบไปด้วยความสุขความเจริญปรารถนาในเงินทองลาภยศสรรเสริญทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงก็ขอให้พรที่คุณโยมนั้นปรารถนาให้สิ่งที่คุณโยมคิดนึก ให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ